สวัสดีคุณเกลค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
เรื่องวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกล
คือหนูเป็นคนไม่รู้จะปลอบคนอื่นยังไงอะค่ะ
อ๋อ
เอาเหรอ
เวลาเพื่อนมาปรึกษาเขาก็จะเหมือนให้เป็นเรื่องที่เราแบบไม่รู้จะพูดยังไงดีเหมือนแบบเราไม่เข้าใจว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงแล้วสุดท้ายก็ตอบไปได้แค่แบบเออไม่เป็นไรนะแกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่เราไม่เข้าใจเหรอแต่เราไม่เข้าใจเรื่องที่เขาเล่าเหรอคะ
เหมือนเราไม่มั่นใจว่าถ้าเราปลอบไปอย่างเงี้ยเพื่อนจะแบบโอเคหรือเปล่า
อ่า โอเคโอเค แล้ว
เกลอายุเท่าไหร่อ่ะ
23ค่ะ
23แต่ว่า
อืม
ก็เพื่อนก็ยังหมั่นมาปรึกษาป่ะ
ใช่ค่ะพี่เหมือนเราจะเป็นแบบสายรับฟังอะค่ะแบบเอออ๋อนี่เหรอ
อ้าวแค่นั้นก็พอแล้วเกลเอ้ยบางทีไม่ต้องมีคำแนะนำมาป่ะ
เออจริงๆการรับฟังที่ดีที่สุดคือการรับฟังนะเหมือนว่าบางทีอะคำปรึกษาที่สุดคือฟังเขาอะ
ใช่
อืม
เออ
นี่คือคนเดียวบ่อยๆหรือหลาย
เออ
มารุมเกลลูก
เออส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนสนิทค่ะไม่กี่คนค่ะพี่แต่เหมือนว่าหนูรู้สึกว่าเวลาหนูเศร้าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีข้อความดีๆให้หนูเสมอเลยงั้นหนูก็เอออยากจะแบบเป็นคนที่ให้คำดีๆกับเพื่อนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยาก อ๋อจดพี่อ้อยเนี่ยลูก
<laughs>
ฮะ
จดพี่อ้อยอ่ะจดไว้เรื่อยๆอ่ะ
ซื้อหนังสือของพี่อ้อยอะ
เออ
หนังสือพี่อ้อย
หนูจะได้
ใช่
ก็ได้
ชุดคำคลังวลีเต็มไปหมดเลยแต่มันก็
มันคือการที่จะมีคลังคำศัพท์อยู่ในหัวได้มาจากการอ่านหรือการศึกษา
เออ
เออประสบการณ์
การเข้าไปดูในเรื่องพวกนี้ค่ะแล้วเราก็จะได้
อ๋อค่ะพี่
เดี๋ยว
แล้วเพื่อนเขาคอมเมนต์ไหมล่ะว่าเกลทำไมมึงไม่มีคำอะไรดีให้กูเลยนอกจากสู้ๆนอกจากเป็นกำลังใจเขาพูดไหม
เออ พูดมากกว่านี้ได้ไหมหรือว่าเขาก็ไม่ได้บ่นอะไร
เออ หรือเขาไม่ได้บ่นแต่เรารู้สึกเอง
ก็ไม่ได้บ่นค่ะมันเขาก็เข้าใจว่าเออเราก็เป็นแบบนี้
อ่า
ก็พอจะรับฟังได้
อ่า พี่ว่าอันนั้นอาจจะเป็นข้อดีของเกลที่เพื่อนมาปรึกษากันเยอะหรือเปล่า
ประมาณนี้ค่ะ
เออก็คือไม่แบบเวลาปรึกษาไม่ได้มานั่งเล่าเรื่องตัวเองก็คือมีแบบเออโอ
ใช่ ใช่
คนที่ฟังจริงๆอ่ะ
เค
ไม่ไป
เออ
ไม่ไปตัดสินถูกต้อง
ตัดสินเขาแล้วก็ไม่ไปแนะนำอะไรเขาบางทีอ่ะพวกพี่อยากทำแบบเกลรู้ป่ะ
เออ
มานั่งแล้วฟังเออแล้วฟังแล้วบอกว่าเออไม่เป็นไรนะแกแล้ววางอ่ะ
พี่ พี่ทำไม่ได้นะอย่างเงี้ยเออ
บางทีเขาอยากจะแค่เล่าไง
เออ
เพราะ
จริงๆที่ปรึกษาที่ดีไม่ควรตัดสินด้วยซ้ำซึ่ง่พี่ไม่เคยหยุดเลยนะในการตัดสินชีวิตคนอ่ะ
ใช ใช่
ไม่เพราะบางทีพูดไปอ่ะไปทำให้เขารู้สึกแย่กว่าเดิมอีกนะ
เออ
ถูก
โดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว
ฉะนั้นแบบ
ใช
น่ะ
คำแนะนำจากพวกพี่อาจไม่ได้ดีสำหรับแก้ว
่ ถ
เพราะว่าพี่รู้สึกูว่าถ้าเกลไม่ใช่คนที่จะต้องไปพูดพี่ก็ไม่อยากให้พยายามไปปั้นคำพูดอ่ะ
ก ใช
เออ่
เพราะบางทีเพื่อนมันรู้สึกจริงๆนะว่าอีคนนี้เป็นห่วงเราแต่มันแค่
เออ
มันก็รู้สึกนะ
อืม
ไอพูดพ่นพ่นแบบพวกพี่อ่ะมันใช่ว่าจะมาดีนะในชีวิตจริงอ่ะที่เอาไปนั่งแนะนำคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ย
เรา ถึงมีสามทางเลือกไงให้คนเลือกไป่หยิบเอา
ใช
แต่เกลน่ารักนะหมายถึงว่าที่อุตส่าห์ว่าคิดว่าเฮ้ยเราไม่มีคำพูดเลยแต่แค่รู้สึกว่ามันก็เป็นเกลพี่ไม่อยากไปเปลี่ยนหนูไง
อืม ใช่เกลเอ๋ย
ตราบใดถ้าเพื่อนไม่ได้บอกว่าเกลมึงไม่พูดเลยสักคำเลยเหรอกูอย่างเงี้ย
อืม
คือหนูรู้สึกว่าบางทีหนูไม่รู้จะ react ยังไงอะค่ะพี่ เหมือนพอเพื่อนเล่ามา
ไม่รู้จะ react ยังไงอืม
ครับเล่าจบประโยคปุ๊บแล้วก็ยังไงดีนะแบบเออไม่เป็นไรนะแกหรือว่า เรื่องมันเป็นขนาดนี้แล้วเหรอมันอะไรยังไงประมาณเนี้ยค่ะคือหนูคิดว่าถ้าจะให้นั่งเฉยๆแล้วก็เออฟังแบบเงียบๆมันก็มันไม่พอหรือเปล่าคะอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วปกติถ้าไม่ใช่เรื่องปรึกษาเกลคุยกับเพื่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เพื่อนชวนเมาส์ซีรีส์เกาหลี หรืออะไรอย่างเงี้ยก็กูคุย
แล้วแกถามต่อได้ใช่ไหมเหมือนแบบมีประโยคต่อกับเขาอย่างเงี้ยมีได้ใช่ไหมคะ
อืม
ได้ค่ะพี่
ถ้าเรื่องที่มันไม่ได้เครียดถูกไหมมันถ้าเรื่องที่มันไม่ได้เป็นแบบดูเป็นปัญหา
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปัญหามีเฉพาะเหตุการณ์ที่ต้องให้คำปรึกษาใครสักคน
ใช่ค่ะคือมันเริ่มตอนที่คือหนูอะเรียนจบไม่พร้อมเพื่อนใช่ไหมคะพี่
อืม
แล้วหนูก็จะรู้สึกว่าอุ้ยเราทำไม่ได้เลยอะเราทำไม่ดีหรือเปล่ามันถึงเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะแต่เพื่อนก็แบบเออไม่เป็นไรนะคนเรามันเติบโตในช่วงเวลาที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม
แกอย่าไปคิดมากเลยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่า อุ้ยทำไมเขาถึงเก่งจังทำไมเขาถึงไม่แบบไม่ได้คิดลบเหมือนเราเลยนะเขาคิดบวกจังเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เขาให้กำลังใจเก่งจัง
อืมเพราะว่าเพื่อนดันฮุกด้วยไงว่าคนเรามันเติบโตเวลาที่มันไม่เท่า
ค่ะ
ต้องขึ้นต้นประโยชน์ว่าคนเรา
กัน
เขาก็อ่านมันจาก TikTok ละมั้ง
ไม่มันคือศิลปะของการใช้ชีวิต
เพื่อนแบบ เพื่อนแบบกูเพิ่งแบบ <laughs> สวายเจอพอดี
เอออาจจะต้องเพิ่งไถ TikTok จะเห็นน่ะ
มันต้องเป็นคนที่เข้าใจชีวิตนะถึงจะให้คำแนะนำกับคนอื่นได้อะแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะ
ก็อ่านเจอดูเจอดูหนังอะไรมันก็
อ่านมาเยอะ คือบางทีเราก็ไม่ต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นทุกเรื่อง
ใช่
เพียงแต่ว่าพอเวลาเราฟังอะไรมาแล้วแบบเออว่ะเรื่องนี้มันเรื่องจริงว่ะ อะไรเงี้ยมันก็เหมือนได้ความรู้แต่เอาอย่างนี้อ่ะเข้าพี่หอมเลยละกันให้คำพูดไว้หนึ่งประโยคสมมุติว่าคิดอะไรไม่ออก
อืม อืม
เราไม่รู้อะเราก็ไม่จำเป็นต้องแบบให้คำแนะนำแบบไม่รู้ เข้าใจปะไม่งั้นคนฟังก็รู้สึกว่า
ปลอม
ปลอมแล้วมึงไม่เข้าท่าความคิดมึงมันใช้ไม่ได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็แค่บอกว่าฉันเข้าใจความรู้สึกแกนะและฉันน่ะอยู่ข้างแกเสมอนะมีอะไรช่วยก็บอกนะเว้ย จบ
อืม
ไม่ต้อง
อืม
ให้เลยแค่รู้สึกว่า มึงเข้าใจแล้วกูเนี่ยจะอยู่ข้างมึงเสมอนะ
อืม อืม
มีอะไรให้ช่วยก็บอกเลยอะไรที่กูช่วยได้ยกเว้นถ้ามันปรึกษาเรื่องเงินเราอย่าพูดประโยคท้าย
อืม
แค่นั้นเองไม่งั้นเราจะเครียด
อืม อ่ะ
นั่นเอง
ค่ะ
สำหรับพี่ ไม่มีอะไรต้องซับซ้อนสำหรับพี่นะ ถ้าไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดตรงๆมึง กูก็ไม่รู้จะปลอบยังไงให้รู้สึกดีนะ คิดคำไม่ออกเหมือนกัน ก็เนี่ย มีอะไรก็บ่นมาแล้วกันอ่ะเดี๋ยว ฉันนั่งฟังเดี๋ยวกูนั่งฟังเป็นเพื่อนอยู่ตรงเนี้ย อืมอ่ะบ่นมา
เนี่ยก็รู้สึกดีแล้ว
ก็ อืม
ว่าเราไม่ได้ทิ้งเขาอ่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้จะปลอบยังไงให้เขารู้สึกดีหรอกเพราะบางทีการสรรหาคำมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ
ใช่
เราก็แค่บอกตรงๆว่า ฉันไม่รู้จะคิดคำอะไรมาปลอบให้แกรู้สึกดีขึ้นถึงหรือคิดได้ก็ไม่รู้แกจะรู้สึกดีขึ้นหรือเปล่า เอาเป็นว่าจะนั่งฟังอยู่ตรงนี้แล้วกันมีอะไรแกบ่นมาได้เต็มที่เลยแล้วเดี๋ยวบ่นเสร็จไปหาอะไรกินกันก็อ่ะ
เออเนี่ยอันนี้กำลังจะบอก
เนี่ย อืมก็พี่ว่าแค่นี้มันก็
อืม
ก็พอแล้วน่ะ
อืม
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 คือการปลอบคนมันไม่ได้มาจากการสรรหาคำพูดนะ
คำอืม
อืม
มันมาจากความรู้สึกของเรามากกว่าว่าตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงเราเห็นใจเขาเราก็พูดเลยว่า
ใช่
เออเห็นใจว่ะเข้าใจว่ะเออ
อืม
คือคมไปแต่ว่ามันไม่ได้ถูกกับเรื่องมันก็ บ้งนะเพื่อน
อืม
อืม
ฟังออกเพื่อนก็แบบมึงเป็นไรอ่ะ
มึงปลอม
เออเกลมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยมันไม่เข้า
เออ
<laughs> สรุปว่ามึงท่องมานะพี่ว่า
อืม กูเห็นใน TikTok นะเก
ค่ะ
ใช
ล
่
อย่างเงี้ยทำไงอืม
หรือถ้าเกลอ่ะอยากจะเข้าใจชีวิตเกลก็แค่อ่านพวกปรัชญาชีวิตมันจะมีพวกใน TikTok หรือในโซเชียลเยอะแยะเลยเข้า Google Search แบบ เออ วิธีทำให้คนเรามีความสุขหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเล่าหรือฟังพอดแคสต์เยอะๆคนพอดแคสต์พวกนี้ก็จะมีแบบศิลปะในการใช้ชีวิต พอเขาอ่านมาเยอะเขาก็ถ่ายทอดจากสิ่งที่เขาอ่านอะมาเล่าให้เราฟัง
แต่เวลาเอาไปให้คำปรึกษาก็เกริ่นไว้หน่อยว่า
ก็ต้องดูเป็นเรื่อง
มึงจริงไม่จริงไม่รู้นะกูก็อ่านต่อมาเขาว่าอย่างนี้นะให้มันพ้นจากตัวเราไปหน่อย
ๆอืม
อันนี้ไม่ต้องแล้วเนาะพอบอกแล้วไม่ต้องก็ไม่ต้องปรึกษาแล้วมันถึงว่านี่ไม่ต้องให้คำปรึกษาแล้วนะ
มีไหมมีไหมอ่ะ
ก็
ก็
คิด
ก็ใช่ไหมเออ
มันก็แบบ
ก็ส่วน
ก็มัน
มันก็อย่างเงี้ยแหละ
ใหญ่ก็จะ
อย่างเงี้ยแหละ
คิดว่าเออแบบเออไปไปแล้วพอไปไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันไปกิน
อืม อืมไปกินหมู
เออ
หมูกระทะกัน
กระทะ หมูกระทะก็
เพื่อน
ได้
จบแล้ว
แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเรื่องแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกเรา
เออ
อืม
แค่ให้เขารู้ว่า เราไม่ได้ไปไหน
อืม
อยู่ตรงนี้แหละมึงเข้าใจมึงโอเค
แล้วมันมีอันหนึ่งที่พี่เคยได้ยินแต่ก็ไม่รู้ว่าเกลก็ต้องอาจดูจังหวะดีๆอาจจะเหมือนแบบเออไม่เป็นไรมึงนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะดีขึ้น
อืม
แต่เพื่อนบอกไม่ดี
ไม่ดีขอบ่นต่อ
<laughs> พรุ่งนี้ พรุ่งนี้พีกว่าเดิมอีก
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่หนูกลัว
ซึ่งเพื่อนมีปัญหาเรื่องที่นอน
<laughs> หนูก็แต่ว่าพี่ก็ไอ้คำที่พี่เผือกบอกอ่ะดีแบบว่าได้ยังไงอยู่ตรงนี้อะ
อืม
ไม่
อืม
ถ้ามันมีมึงก็มาบ่นได้กูอยู่ตรงนี้เสมอ
อืม
กูรับฟังมึงเสมออืม
เออกูอาจจะก็บอกตรงๆกูอาจจะให้คำปรึกษามึงแบบไม่เก๋ไม่คมอะไรก็ตามแต่กูอยู่ตรงเนี้ยมึงมีปัญหาเมื่อไหร่กูอยู่ตรงนี้มึงรู้ใช่ไหม
อืม อืม
จบ
จบ
เพื่อนรักจะตายคนฟังมันอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวอะไรคมๆเขาไปหาที่อื่นได้
ใช่
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะพี่
นะโอเคนะเกลนะ
เกล
โอเคค่ะ
หนูสบายใจได้นะเป็นผู้ฟังเราเพื่อน
แจ๋ว
happy แล้ว
ดีแล้วดีแล้วเราเป็นผู้ฟังที่ดี
อ๋อ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ